มงคลใช่ไหมเป็นปลานิลแปลงเพศ เดี๋ยวจะไปทำ
ทำหมัน
คลิปอยู่
ตัวใหญ่
ตัวเร็วเขาบอก
ปลาดุกมันแค่ไว้เอาคิดเอา โตเร็ว มันลงเพิ่นลงบ่อนั้น มันไม่
อืม
อ๋อมันโตเร็วไง
โอ้ปลาดุกปีนี้นะหนวดสุรุสังลางเนี่ย
ปลาดุกก็ได้ ก็ยัง ไว้คิดกินบ่อนี้เก็บมากว้างแหขึ้นลงบ่อนะก็บ่อนู้นอันนี้มันไปลงหรือคนปล่อยปลา
อืม โอ้ตัวนี้ออกนอก
นินนะ
อ๋อนี่แค่ขังห่านสิเนาะ
มันหูจักข้าวเขียน
บ่อน้ำบ้านนาพาเลาะ บ้านนาพาเที่ยว นี่ก็ บ่อปลา ปลานิลมีแต่ปลาดุก ความเพลิดเพลิน ของบ้านนาเราทุ่งนาพาเพลิน อาหารปลาช่วงเช้า <coughs> เลี้ยงห่านลองต้อนรับแล้ว บ่อนี้เป็นปลาทั่วไป โอ้น้ำลายวะปีนี้ มา ปลาอะไรบ้างบ่อนี้ สวยเลย บัวกำลังสวยงาม ปลาขึ้นมากินเยอะเลย มีแต่ปลาดุกตัวเนี่ย ปลาดุกทั้งนั้นเลย ปลาดุกบ่อปลาดุก ให้อาหารปลาตอนเช้าครับ เช้ามาเกลือปลา บรรยากาศดีท้องทุ่งไร่ ทุ่งนาพาเพลินทุ่งนาพาเลาะ ไปดูห่านต่อ นี่ครับชีวิตชาวนา ชีวิตคนบ้านทุ่ง การดำเนินชีวิตคนบ้านทุ่ง บ้านนา มีเลี้ยงหนูพุกด้วย น้ำหนูพุก ยังหลายบ่ ยังหลายอยู่บ่
หลาย บ่อละคูอยู่นี่
บ่ละคูบ่
อยู่พูด ยัง เอาเซอร์เพิ่มผสมมันอยู่มันผสมมันอ่ะ
อ๋อ
เฮาก็บาง
เงียบ <laughs> เงียบหน้าเสียบเงียบเลย
มื้อนี้นะกินข้าวแล้วนะ ลงมาแล้วพาเดี๋ยวเอ็ดก็มันแล้วเต็ม
หนูพุก พากันมาดู พากันมาอยู่ ดูนี่ดีกว่า โอ้ เยอะแยะเลย เอามาดูเยอะแยะเลยนะ
ตัวใหญ่ฮะ
ตัวใหญ่ ตัวพอดีพอดี พุกเยอะแยะ
นกแจ๊กแล้วให้น้ำมันยังไง ให้น้ำมันยังไง
ให้ข้างใน ก็บ่าวก็ให้ฝั่งนี้ไง มันโล่งกันไง บ่าวทำ
อ๋อ ให้มันเคลื่อนไปบ่อนู้น
ไปกินบ่อนู้นละ เจาะทะลุกันอยู่ กำลังดีเลย เอาถือ
ยุงกัด
ฮะ อนุรักษ์ไว้นะ เพราะว่าห่านมันใกล้จะ ไม่ค่อยมีคนเลี้ยงแล้วเขาบอกว่ามันเลี้ยงยาก มันก็เลยไม่ค่อยมีให้เห็นเลี้ยงห่าน อันนี้เลี้ยงไว้เพื่ออนุรักษ์นะครับเลี้ยงไว้ดูเล่นเฉยๆ โอ้ เป็นไง เลี้ยงห่านไว้เฝ้าบ้านดีที่สุด เพราะมันเหมือนกับเป็นยาม ส่งสัญญาณ เหมือนไอ้เครื่องเตือนภัยอีกอย่างหนึ่งถ้ามีห่านเลี้ยงไว้ในบ้าน มีอะไรเข้ามามันจะร้องดังหมดเลย ไก่บ้านไก่ไทยบ้านเยอะแยะไปหมดเต็มเดินอยู่ เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ เนื้อแน่นอร่อยไก่บ้าน ปล่อยไว้ตามนี้แหละ ออกแม่แพร่ลูกไปเลย กุ๊ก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 มามามากุ๊กกุ๊กมาเข้าหน้ากล้องนะ มาเป็นดาราหน้ากล้องนะอยู่ไกลเกิน เข้าไปใกล้ไม่ได้เข้าใกล้บินหนีหมด เข้าใกล้บินหนีหมด เยอะไหมเยอะ ไก่บ้านธรรมดาธรรมดา ตอนนี้มีทุกอย่างที่บ้านเรา นี่ก็ เป็นรองน้ำเพื่อเลี้ยงหนูครับคอนโดหนู บ้านของหนูพุก ทีนี้ก็บ้านของห่าน มีหมดทุกอย่างในบ้านนา ทุ่งนี้ ทุ่งนาแห่งนี้ มีของธรรมชาติเต็มแล้วครับท่านผู้ชมครับ สัตว์เลี้ยงพืชผักสวนครัวมีให้ท่านได้ดูหมด มีทั้งปลา ทั้งหนูทั้งเป็ดทั้งไก่ บ่อปลาก็มี บ่อหนูพุกก็มีเนี่ย ไก่ก็อยู่นู่นล่ะ เลี้ยงไว้เต็มบ้าน เพลิดเพลินใจสนุกสนาน สำราญใจ กับบ้านไร่นาเรา หออานฮาน ยังไม่ไข่ ไปดูไข่ห่านอยู่ โดนขังซะแล้ว เดี๋ยวข้าวออกรวงมันจะ ไปลุยข้าวกัน ไก่หลุด ขึ้นไปนอนอยู่ยอดไม้หนึ่งไก่ ห่านเข้ามาดูมาอยู่ที่นี่แทน เลี้ยงห่านบ้านนาพาเพลิน ปลูกผักสวนครัวหลังบ้าน สวนครัวหลังบ้าน โอ้ต้นมะนาว เยอะแยะไปหมด มะนาวข้างบ้าน รถเกี่ยวข้าว ตอนนี้ให้พักก่อนรถเกี่ยว พักผ่อนให้เต็มที่อีก2 เดือนข้างหน้า รับรองไม่มีวันพัก ให้รถเกี่ยวเพิ่น พักก่อนในช่วงนี้ครับพักเต็มที่ก่อน เพื่อรอลุยงานใหญ่ในวันข้างหน้าอีก2 เดือน อีก2 เดือนรับรองไม่ได้พัก ตอนนี้ จอดพักให้เต็มที่ก่อนครับ